สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็สั่งไปเป็นครัวซองนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมค่ะ เป็นมินิแพนด้าบันนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็สั่งเป็นมะเขือม่วงยืดไปนะ แล้วก็กล่องต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็สั่งไปเป็นปังแผ่นดิสนีย์มินินะคะ2ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นของแถมค่ะ เป็นมินิบันสี นี่ ส่วนกล่องต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ที่สั่งไปนะคะจะเป็นปังเนยสดนะ1ชิ้น แล้วก็เป็นมาการองคิตตี้ โรคิตตี้ อันนี้เป็นซาลาเปานะคะ ส่วนอันนี้เป็นของแถมค่ะ มินิแพนด้าบันนะ กล่องต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็สั่งไปเป็นมีเดียมบันกุเรทามะ แล้วก็ไอติมคูมะนะคะ นี่นะ ต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็สั่งไปเป็นพีชน้ำนะคะ อันนี้เป็นพีชน้ำจัมโบ้นะ เป็นสีเหลืองค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะจะเป็นปังเนยสด2ชิ้น ซาลาเปา แล้วก็เป็น อันนี้เป็นออนเซนบัน2ชิ้นนะคะ แล้วก็สั่งไปเป็นแพนด้า ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมค่ะ มินิแพนด้าบันนะคะ แบบหนึ่งนะคะ อ๋อ แล้วก็กล่องต่อมาอันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ จะเป็นมาการองหน้าตลกนะคะ แล้วก็เป็นโมเดลคูมานะ นี่ อันนี้เป็นของแถมค่ะ มินิแพนด้าบันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็สั่งไปเป็นขาไก่ของอีลิกนะคะ1ชิ้น ส่วนอันนี้จะเป็นของแถมค่ะ เป็นสกุชิบันได้นะ แล้วก็กล่องต่อมานี้เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็สั่งไปเป็นปังเนยสด แล้วก็มีเดียมบันกุเดทามะนะคะ ถ้าเป็นพวกกล่องที่เหลืออันนี้เราใส่ของแถมรวมไปแล้วนะคะ ก็ขอไม่พูดแล้วกันว่าอันไหนเป็นของแถมนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ พี่คิดว่าพี่ขอไปแล้วแต่ว่าน้องยังไม่ได้ตอบนะคะ ก็ช่วยให้ที่อยู่ด้วยนะ นี่น้องสั่งไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มาเริ่มที่ของแท้ก่อนก็จะเป็นชินนามอนนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวหมีนะ ก็ปังเนยสด อันนี้มี3ชิ้น เป็น shortcake ค่ะ shortcake มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะนี่ แล้วก็อ๋อปังเนยสดมี 4 ชิ้นนะ ใส่เพิ่มไปนะคะ แล้วก็เป็น ไอติมโคน 2 ชิ้น ฮาเก๋ากับซาลาเปานะคะ นี่นะ แล้วก็เป็น โลคิตตี้ค่ะ ก็เป็นมาการองนะคะ แล้วก็เป็นอีทมี2ชิ้นค่ะ เป็นบานแล้วก็เป็นแพนเค้กนะคะ ที่เหลือจะเป็นคัพเค้กค่ะ คัพเค้กทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ 5 ชิ้นนะ โอเค ก็อีกของก็ คล้ายๆกันเลยนะคะ สั่งคล้ายๆกันเลยก็ เราขอรีวิวเลยนิดนึง คลิปได้แค่5 นาทีนะคะ ก็สั่งเป็น cinnamon นะคะ แล้วก็มีเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นสายกลางนี่ บันกูเดทามะค่ะ จะมีบันกูเดทามะทั้งหมด 4 ชิ้น นี่อีกชิ้นนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นโลคิตตี้ แล้วก็เป็นมาการองนะคะ ไอติมหมีนะ เยอะเลย ก็ที่เหลือจะเป็นพวก 25 บาทมินิไปหมดเลยนะคะ ก็เราคร่าวๆแล้วกันเนาะ มีเป็นพวกบัน แพนเค้ก แพนเค้กโดนกัด คัพเค้ก แล้วก็เป็นอีทมี มันโถประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็สั่งเป็นขาไก่ของอีลิกนะคะ ไป 2 ชิ้นนะ แล้วก็นี่เป็นของแถมค่ะ เป็นกล้วยน้ำนะ ค่ะ แล้วก็รีวิวเร็วนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะ ก็เป็นแครกเกอร์แมนปังแพแฮมเบอร์เกอร์ เอสกูชปันดาเต้าหู้ที่เหลือจะเป็นนี่นะคะ นี่นะพวกมินิ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 14 คนมากๆนะคะ